ตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธา ภายใต้โครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยว ในเส้นทางจาริกแสวงบุญ ศาสนสถานสำคัญ 6 แห่งของจังหวัดเชียงราย ที่แรกคือพระธาตุดอยตุง เป็นโบราณสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา สร้างมาแต่โบราณกาล ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระธาตุรากขวัญเบื้องซ้าย หรือกระดูกไหปลาร้าข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า ไว้ที่พระธาตุดอยตุง เป็นศูนย์รวมศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา มีศิลปะวัฒนธรรมล้านนาที่งดงาม และเป็นปฐมเจดีย์แห่งล้านนา เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดในจังหวัดเชียงราย สำหรับท่านที่เกิดปีกุล กุญชร ปีช้างหรือปีหมู จะต้องมาสักการะองค์พระธาตุดอยตุง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสักครั้ง วัดพระธาตุจอมกิติ อำเภอเชียงแสน พระธาตุเจดีย์มีลักษณะฐานล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถัดขึ้นไปเป็นฐานปัดย่อมุมเป็นเรือนธาตุ ซึ่งมีซุ้มทิศประดิษฐานพระพุทธรูป ประทับยืนปูนปั้นทั้งสี่ด้าน วัดพระธาตุจอมกิติ เป็นโบราณสถานที่พุทธศาสนิกชนจะต้องขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชา วัดพระธาตุจอมกิติ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงแสน เชื่อกันว่าถ้าได้กราบไหว้และตั้งจิตอธิษฐาน จะอุดมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศผู้คนสรรเสริญ เจ้าคนนายคน ภายในบริเวณวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่น่าสนใจมากมาย วัดเจดีย์หลวงของพญาแสนภู พระราชนัดดาของพญามังรายมหาราช ปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนา ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดเจดีย์หลวง เป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองเชียงแสน มีพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในวัด เป็นพระเจดีย์แบบล้านนาที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเชียงแสน ในเมืองเชียงแสนยังมีโบราณสถานเก่าแก่ที่ให้ท่านได้มาสัมผัสความงดงาม วัดพระธาตุภูเข้าหรือปู่เข้า วัดพระธาตุภูเข้า เป็นวัดเก่ากว่าพันปี เป็นวัดและโบราณสถานที่สร้างในสมัยหิรัญนครเงินยาง สถาปัตยกรรมของวัดผสมผสานระหว่างขอมในอดีตและภาคเหนือตอนล่าง ตั้งอยู่บนดอยบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ มองเห็นสามเหลี่ยมทองคำ มองเห็นเขตเศรษฐกิจพิเศษฝั่งสปป.ลาว วัดพระธาตุผาเงา ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำโขงทางด้านทิศตะวันตก ตรงกันข้ามกับสปป.ลาว เป็นวัดที่เก่าแก่และสำคัญอีกวัด สถานที่สำคัญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดได้แก่ พระพุทธรูปหลวงพ่อผาเงา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัด และมีอายุเก่าแก่มากถึง 700 ถึง 1,300 ปี เจดีย์ผาเงา หินผาติดเนินเขาดอยชัน เป็นเจดีย์องค์เล็กทรงแปดเหลี่ยม ศิลปะล้านนา ตั้งอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ สูง 10 เมตร ที่ฐานของก้อนหินที่ประดิษฐานพระธาตุ มีหินนอนลาด ลักษณะคล้ายเงาของหินผาที่เจดีย์ตั้งอยู่ หอพระบรมฉายามหาราชพุทธิรังสรรค์ เป็นอาคารที่งดงาม ลวดลายไม้แกะสลักประตูหน้าต่าง ภายในประดิษฐานอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราช หอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 สร้างขึ้นเพื่อรวบรวมพระไตรปิฎกนานาชาติ 9 ประเทศ 9 ภาษา ได้แก่ อินเดีย ศรีลังกา พม่า จีน ญี่ปุ่น ลาว อังกฤษ กัมพูชา และประเทศไทย พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ได้สร้างขึ้น ครอบพระเจดีย์7ยอดไว้ ซึ่งเป็นเจดีย์เก่า ภายในมีภาพเขียนฝาผนังพระราชประวัติพระนางจามเทวี สามารถเดินไปยังสกายวอล์กผาเงา 3 แผ่นดิน แลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอเชียงแสน สามารถชมทิวทัศน์ของแม่น้ำโขง ทั้งฝั่งไทย สปป.ลาว รวมทั้งสามเหลี่ยมทองคำ และประเทศเมียนมา วัดพระธาตุดอยเขาควาย เป็นวัดที่เก่าแก่ มีตำนานเรื่องแมงสี่หูห้าตา และควายเผือกแก้วเขาแสง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อันเป็นข้อมือนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า วัดพระธาตุดอยเขาควายยังเป็นที่รู้จักจากตำนานแมงสี่หูห้าตา สัตว์ประหลาดในตำนาน กินถ่านร้อนๆเป็นอาหาร บนยอดดอยเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม มองเห็นตัวเมืองเชียงราย